The Plant Exclusique พัฒนาการบ้านเดี่ยวสุดหรูจากเครือพฤกษา บ้านเดี่ยวที่เราจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นดีลสุดคุ้มทั้งสวยและทำเลดี เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ขนาดใหญ่ถึง 64 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย 216 ตารางเมตร เมื่อเข้ามาภายในบ้านนะคะ จะเห็นได้เลยว่าการตกแต่งของหลังนี้พิเศษและไม่เหมือนใคร มีสไตล์สุดๆ อย่างงานพื้นผนังประตูต่างๆ แต่งใหม่อย่างดีในสไตล์ที่อบอุ่นและเท่ไม่เหมือนใคร ที่เหลือคุณแค่เลือกเฟอร์ที่ชอบมาลงเองได้เลยค่ะ จากจะแบ่งพื้นที่ชัดเจนระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องกินข้าวนะคะ ตรงนี้จะมีห้องครัวที่ built-in จัดเต็มไว้ให้แบบนี้เลย สไตล์ไม้สีดำเท่สุดๆ ใครที่ชอบทำอาหารจริงจังหลังนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ มาที่บริเวณชั้น 2 ค่ะ บอกเลยว่าบ้านใหญ่มาก มีทั้งหมด 4 ห้องด้วยกัน bedroom จะมี 2 ห้องนะคะ หันไปทางหน้าบ้านจะได้วิวหมู่บ้านสุดอบอุ่นแบบนี้เลยค่ะ ห้องนอนที่ไซส์ใหญ่มาก นอกจากนี้ก็จะมีบริเวณ walk-in closet ด้วยนะคะ พร้อมห้องน้ำในตัว ยุคนี้ขาดไม่ได้เลยคือห้องทำงานประตูกระจกสุดเก๋แบบนี้ให้เรามีแรงทำงานนะคะ รวมไปถึงสำหรับใครเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยมีอีก 2 ห้องนอนให้จัดสรรเลยนะ เป็นห้องนอนหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้ สวยขนาดนี้ทำเลดีขนาดนี้ราคาดีขนาดนี้ อย่าลืมแอดไลน์@homethailand มานัดชมบ้านกันนะคะ